Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Blue น้ำผสมวิตามินกลิ่นผลไม้ น้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตมิกุ
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand คุณผู้ชมครับมาถึงเกมสุดท้ายของเราอันนี้จะตัดสินแล้วนะครับว่าทีมนี้คุณปู หรือทีมนี้คุณกุ้ง จะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา 100,000 บาทแต่ว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่นอกจากทีมนี้เริ่มก่อนอีกแล้วครับ
แน่นอน
ได้
ทีมนี้เป็นฝ่ายตามมาตลอด
อย่าใช้คำว่าตามใช้คำว่าดูเชิง
ดูเชิง
ดูตั้งแต่เกมแรกจนเกมสุดท้าย เราจะดูไปเรื่อย
ดูนานไปปะวะ
ครับผม เราจะต้องตัดสินกับเกมนี้ซึ่งมีข้อละ 5 คะแนน
ๆโอ้ย
ได้ 10 ข้อก็เอาไป 50 คะแนน
โอ้
เอาแล้วได้ประทังชีวิต 14 วัน 50 คะแนน
เดี๋ยวมึงเอาไปทำอะไรกันแน่
เอาแม่
แลกอะไร
ถามว่า 14 วันจะทำยังไง มีคะแนนสะสมไว้กินที่บ้าน
แลกปอยแลกอะไรไปเรื่อยๆทุกวัน เพลงละ 5 คะแนน เฮ้ย ถ้ามีคำว่าเพลงแน่นอนมันต้องเป็นเกมนี้ E Melody วันนี้เตรียมมาให้พวกคุณโดยเฉพาะเลยนักร้องเต็มไปหมดเลยฮะ
ฝั่งเราเสียเปรียบเว้ย
ทำไมอ่ะ
เรามีนักร้องแค่สองคนฝั่งนู้นนักร้องโอ้โหหมดเลยอ่ะ
หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะแม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
แต่อย่าลืมครับคุณตาครับ ฝั่งนู้นมีแซก ฝั่งนู้นมีแซกคนเดียว สามารถบานปลายไปที่เหลืออยู่
ใช่
ล้มละเนระนาดกันไปหมดเลย
ใช่
ขนาดกุ้งซึ่งเป็นเพื่อนของเขายังส่ายหัวนับครั้งไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
กุ้งเองก็ต้องห้ามใส่หัวนะเราเองก็เอาตัวไม่รอดนะกุ้ง
พอกันนะพอกันเลย
ติดเชื้อกันมา
เดี๋ยวคอยดูพวกคุณศึกษากันไปครับทีมนี้ได้เริ่มต้นก่อนครับ E Melody ใครเป็นคนแรกที่จะมาร้อง
ตัก
พี่ตักเลย
นะฮะ5 คะแนนนะร้องได้แค่ E อย่างเดียวมายืนตรงนี้คุณตาครับ
ข้ามได้ใช่ไหม
พี่ฮายจะรู้จักเพลง
ข้ามได้
พร้อมค่ะ
พร้อม เวลาไปเริ่มครับ
อี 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 เอ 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 อี อี
หญิงลีหญิงลีอ้าว
ไม่ใช่ อี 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 อี
ใจกับตาใจตรงตาเลยอ่ะ
ข้ามไหมข้ามไป
คนบ้านเดียวกันเพลงแรก
คนบ้านเดียวกัน
ฮะ
ไป
คนเลยไปถึงไหนแล้ว
พงศธร
เอากลับมาใหม่เอาโอเคเอาให้ไป
เดียวกัน
เอาคนบ้านเดียวกัน
แต่อี อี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 
ไว้ใจได้กาไว้ใจได้กาไว้ใจได้กา
ไว้ใจได้กา
มา
เขารู้จักเพลงไหมนะคนนั้นน่ะ
อีร้องดิเพลงเนี่ย อี
แมลงแมลง
แมลงแมลงแมลงมาเร็ว
อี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 อ๋อพี่หอยอ่ะพี่หอยอ่ะ
อ๋อแอมเหงาแอมเหงา
มาเร็ว
ข้าม ข้าม อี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 
ถูกต้องนะคะมามามาดีมาก
อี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 
มอเตอร์ไซค์ห่าง มอเตอร์ไซค์แดงมอเตอร์ไซค์ลูกสั้นมอเตอร์ไซค์ลูกสั้น
มามา
อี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 
หมดเวลา
หมดเวลา
พอดีครับนะฮะอีเอายังไงกันแล้วแต่ได้ไปนะครับ6เพลงคูณ5เท่ากับ30บวกกับอีก40 70คะแนนแล้วเว้ย
ไม่น้อย
ทีมของคุณต้องทำให้ได้7เพลงถ้า7เพลงชนะ
เอาไป8เอาแค่นี้พอ
เอา8เพลงนะคุณผู้ชมมาดูกันนะครับดูซิว่าทีมนี้จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราหรือเปล่า เบิกเลิกด้วยใครครับคุณกุ้งครับใครจะเป็นคนร้องให้กับคุณคนแรก
เอาพี่บอล
ก่อนเลย
เอาพี่บอลไม่เอาแซกนะ
แมวตัวดีเบิกเลิกอ่ะ
พร้อมนะคุณบอล
เรื่องเสียงเพลงเอามาเถอะ
ได้หมดเลยอีอย่างเดียวนะ พร้อมเริ่ม
อีอีอี
มาเทืองมาเทืองมาเทืองมา
โอ้มันข้ามครับ
เอาบันไลแล้ว
อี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 
สีให้น้องบัว
ข้ามข้าม
เอาชิบหาย
อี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 
โดเรมี
โดเรมีมา
อ้าว
ข้ามไหมข้ามข้าม
อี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 
หมดห่วง
หมดห่วงใช่
อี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 
รักไม่ใช่ดวงดาวชื่อ
รักไม่ใช่ดวงดาวชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ตะวัน
ไม่ใช่
รักคือรักเองรักอะไรคิดสมองเบอร์
ข้าม
ข้าม
อีอีอี
เรียกพี่ได้ไหม
พี่ได้ไหมมาแล้ว
อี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 
ไอ้นี่ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายผู้ชายในฝัน
บอลมาแล้ว
เก่งอ่ะ
อี อี ใบไม้ใบเดียว
ใบไม้ใบไม้ใครได้ใครตอบมาเร็วเร็วเร็ว
ไป
อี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 
สุดฤทธิ์สุดเดช
สุดฤทธิ์สุดเดชโอ้โห
อี
หมดเลย โอ้โห ได้กี่เพลงตะเกีย อุ้ยไม่ได้นับด้วย ได้7หรือเปล่า
9
ถ้าเกิดว่าคุณได้7คุณชนะคุณได้ไป7เพลง คูณ5เท่ากับ35บวกกับอีก36ชนะไป71ต่อ70เว้ย
เก่งมาก
เก่งมาก อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณกุ้งเป็นคนที่เข้ารอบนะครับคุณปูไม่เสียใจนะ
ไม่ค่ะ
ผมมี gift set มาให้คุณมายืนตรงนี้ วันนี้กลับบ้านเอารถกระบะมาป่ะเนี่ยวันนี้มอบของกันแหลกลานเลยนะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เข้าไปสู่รอบแจ็คพอตวันนี้ผมมี gift set นะครับเป็นน้ำยาซักผ้าเอเซนส์นี่ครับมามอบให้เลย รับไป วันนี้ต้องเอารถกระบะมานะเพราะว่าของแจกผมมีเยอะนิดหนึ่งน้ำยาซักผ้าเอเซนส์เนี่ยนะครับเขาซักสะอาดขจัดคราบสกปรกฝังลึกไม่ว่าคราบไหนๆก็เอาอยู่ทุกคราบเลยรับไปเลยครับ แล้วก็ไปอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลยนะเพราะเราเนี่ยเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อ นะครับผมแล้วเอเซนส์เข้าใจดีนะครับเขาขอมอบให้กับเราทุกคนด้วยเดี๋ยวเอากลับบ้านไปด้วยเลย
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนได้หมดครับไม่ใช่แค่หัวหน้าทีมแล้วเอาละครับคุณกุ้งครับ เชิญทางนี้ คุณกลายเป็นพระเอกตอนท้าย คุณเป็นคนที่หล่อมากนะครับผม ทีมของคุณเลือกมาหนึ่งคนคุณจะเอาใครในทีมนี้
ว่างๆก็โทรหากันนัดกันไปเตะฟุตบอลไปกินข้าวด้วยกัน
นี่
ผมไม่เลือกไม่ได้ พี่บอลครับ
แหม เหมาะเป็นเพื่อนกันมาก
เหมาะขอเชิญคุณบอลครับคุณบอลมานี่
โอ้ส่งไปแล้วรับ
เลือกคุณบอลมาแล้วหนึ่งคน และ แจ็คพอตของเราเราให้ถึง2คนฝั่งนี้อีก1คนในนี้จะเลือกใครเข้าไป
อากาศอยู่ตรงกลาง
อากาศแล้วกันครับผม
คุณไก่สมพล
ยินดีค่ะ
คุณเคยเข้ามาในรอบแจ็คพอตยัง
เคยแต่ว่าไม่เคยมาใบ้ให้
ยังไม่เคยมาใบ้ออกมาเล่นเกมเฉยๆแต่ยังไม่มาถึงรอบนี้
ผมเคยเข้ามาอีกภาพอีกคนเดียว
9เคยได้ถึง9ภาพ
ไม่ผมอีกคนเดียวไม่ได้เลย คนอื่นได้หมดคนเดียวเลยไม่ได้เลย
ไม่ได้หยอกเล่นหยอกเล่นให้สบายใจให้สบายใจเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 100,000 บาทจะเอาไปได้หรือไม่ Hollywood Game Night Thailand สักครู่เดียว
สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกม e-melody นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่แซคพี่เต๋าพี่บอลสุดๆครับ ออกลีลาเต็มที่กะว่าจะเข้าในรอบแจ็คพอตให้ได้แต่สุดท้ายก็ทำได้ครับผมไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมได้แจ็คพอตผมจะแบ่งให้ทุกคนเลยนะแต่มีข้อแม้นะครับเหลือจากใช้หนี้แซคก่อนนะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่หลาย ๆ ท่านกำลังรอคอยนะครับ นี่คือการประกาศรายชื่อผู้โชคดีกิจกรรมพาเลสพารวยปีที่ 5 ประจำเดือนมีนาคมนี้นะครับ เรามีการมอบโชคไม่ว่าจะเป็นทองนะครับ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ แจกกันทุกเดือนเป็นเวลา 1 ปี และรางวัลใหญ่สุดของเราคือรถกระบะ Hilux Revo ขอเรียนเชิญผู้ที่จะมามอบโชคกรรมการผู้จัดการบริษัท Daily Food จำกัดนะครับ คุณกฤษณพลปฏิมาวิรุธครับ สวัสดีครับ เราจะมีการมอบรางวัลนะครับ 5,000 บาทนั่นก็คือทองก่อนเลย 10 รางวัลถ้าพร้อมแล้ว จับครับมา ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีของเรานะครับผมยังมีรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave 2 รางวัลโยน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากได้ทองอยากได้รถจักรยานยนต์ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็เพียงแค่ตัดฉลากโลโก้นมพาเลสเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ใส่ซองส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ อย่าลืมนะครับว่ารถกระบะ Hilux Revo รอคุณอยู่อาจจะเป็นของคุณส่งกันมาเยอะๆเลยนะ